ารพิทักษ์ป่า,แล,ปาและรักษาสิ่ง,วงแงวดลอ้อมด้วยชีวิต,ด,ววตด้วยกล้าวาาด้วยกระบอกขอเดชะปฏิญาณตนของเหล่ารษาษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือรสทปจากทั่วประเทศในพิธีพระราชทานธงและเข็มโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตประจำปี2558 สะท้อนถึงความแน่วแน่ในการรักษาป่าไม้ของรัษฎรเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถต,ตามโครงการรัษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี2537เพื่อสนองพระราชดำริด,ด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ตามพระราชปณิธานและพระราชประสงค์ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขโดยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยส่งต้องการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของราษฎรจากผู้บุกรุกทำลายป่าให้เป็นผู้ดูแลรักษาป่าและใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืนซึ่งจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดยั้งการทำลายป่าไมา้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบระมราชินีนาถได้เสด็จพระราชด,ดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เหล่าราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าครั้งแรกณบ้านสร้างถอนอกตําบลสร้างถอน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่29พฤศจิกายน2538และได้พระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตซึ่งเป็นที่มาของโครงการทงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่รัษดรที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลรักษาป่าชุมชนพร้อมทั้งพระราชทานพระราชด,ดำรัสเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาป่าไม้อันที่จริงการปฏิญาณรักษาป่านี้เป็นประโยชน์แก่พวกเราทุกๆคนและลูกหลานของเราในอนาคตพร้อม ไทยไม่มีแหล่งน้ำจืดที่ไหนเลยนอกจากป่าป่าเป็นแหล่งน้ำจืดป่าเป็นที่เก็บขังน้ำบริสุทธิ์สำหรับพวกเราได้ทำมาหากินได้บริโภคเพื่อว่าพื้นแผ่นดินของเรานี้จะได้เป็นพื้นแผ่นดินที่เป็นประโยชน์ให้ ชีวิตวกเราาจรริงงกอย่แทมป่าไม้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรดำเนินการจัดอบรมรัษฎรอ,อาสาสมัครพิทักษ์ป่าจนปัจจุบันมีการฝึกอบรมรัษฎรอ,อาสาสมัครพิทักษ์ป่าไปแล้วกว่า140,000คนจาก1,400รุ่นซึ่งชุมชนที่ผ่านการฝึกอบรมจะรวมตัวการตั้งกลุ่มรอสทป มีการทำประชาพิจารณ์เพื่อกำหนดข้อตกลงในการร่วมกันดูแลรักษาผืนป่าในชุมชนอย่างต่อเนื่องมากกว่า1ปีขึ้นไปให้ป่ามีสภาพอุดมสมบูรณ์ป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าหรือบุกรุกพื้นที่ป่าจึงจะสามารถส่งเข้าประกวดเพื่อรับทงในโครงการทงพิทักป่าเพื่อรักษาชีวิตได้ในปีงบประมาณ2559ที่ผ่านมาเนี่ยกรมป่าไม้ก็ได้จัดการฝึกอบรมอีกในปี2 5 5 9รุ่น เรามอบหมายให้สำนักจัดก,การทรัพยากรวนป่าไม้ในพื้นที่ทั้ง23สำน,นักตั้งแต่เหนือจนใต้นะครับทุกสำนักจัดอบรมไปสำนักละ1รุ่นนะครับแล้วก็ภายหลังการฝึกอบรมเนี่ยก็จะมีการตรวจป่าตามโครงการพงพิษ์ป่าเพื่อรักษาช,ชีวิตซึ่งเป็นกระบวนการเป็นกระบวนการหนึ่งในการเข้าถึงชุมชนที่มีการดูแลแร,รักษาป่าเพื่อสนองแนวพระราชดำริ ก่อนที่จะเข้าร่วมรอรสอสปอพุกกรนั้นะนะก็ะพื้นป่าจะแห้งแล้งครับในใน,ในตำบลบ,บ,บ้านเราเานี้ยน้ำก็จะแห้งตลอดเลยแล้วก็ฝนฟ้าก็จะไม่ค่อยตกอาหารการกินก็แย่เดี๋ยวนี้เรามาร่วมกันรณรงค์แล้วก็เข้าร่วมโครงการรอสอสปอของพระราชนินมก็ พื้นป่าก็ดีขึ้นป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นก็เกี่ยวซุมครับอาหารการกินก็ไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆบ,บ้านเหล่านี่ครับาหาได้ง่ายๆทุกจะเป็นอาหารอะไรนี่ก็มีทุกอย่างครับพระพุทธเจ้าวันนี้เสียงปฏิญาณตนของเหล่ารัษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่ายัางคงดังกึกก้องต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า20ปีเจตนารมในการอนุรักษ์ผืนป่าจะถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และผืนธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตซึ่งเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความภาคภูมิของรัษฎรผู้รักษาป่าไม้จะยังคงบกสะบัดอยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศเพื่อเป็นเครื่องหมายของความตั้งมั่นสืบสานพระราชปณิธานการพิทักษ์และปกปกักผืนป่าทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าให้คงอยู่เป็นมรดกแก่ลูกหลานของประเทศชาติสืบไป